ต้นสน
หาย
หนูจะเอาสมบัติแม่เท่าไหร่
สิบล้าน
ให้พี่บีไหม
ไม่
ให้พี่บีเท่าไหร่ แบ่งเท่าไหร่
หนึ่งร้อย
ให้พี่บีร้อยเดียว
ใช่
อ่ะทีนี้แม่ถาม สนรักแม่ไหม
รัก
รักสมบัติไหม
รัก
แม่กับสมบัติสมรักใคร
รัก รักแม่
ทำไมหนูดูลังเลจังเลย ถ้าถ้ารักแม่แม่ไม่เอาสมบัติให้ แต่ถ้าหนูรักสมบัติแม่ก็จะเอาสมบัติให้ แม่กับสมบัติหนูรักใคร
เราจะเอาสมบัติกับ รักแม่
เอาเขาให้เลือกอย่างเดียว พระเจ้าให้เลือกอย่างเดียว สนจะเอาอะไรระหว่างแม่กับสมบัติ
สมบัติ
ว้ายสนไม่เอาแม่เลยเหรอ
เอา
สนสนไม่เอาแม่เหรอ
เอาเอา
ก็บอกว่าพระเจ้าให้เลือกอันเดียว
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่ไม่บอกให้เลือกสักอัน
ไม่ พระเจ้าให้เลือกอันเดียวแม่กับสมบัติสนเอาอะไร
ก็ก็แม่แล้วก็แม่แล้วแล้วแล้วแม่ถามใหม่และถามว่าสมบัติก็อีก
สมบัติคืออะไรรู้ไหม
เอา แม่ว่าหนูถามแม่อันเดียวว่าแม่ก็ถามถามสมบัติอันเดียวเหมือนนะ
อะไรของเธอ ไม่แม่ถามสนหน่อยสนรู้ไหมว่าสมบัติคืออะไร
สมบัติก็คือเหรียญทอง
คือเงินทองเหรอ เงินทอง ทอง ทองเยอะๆ เงินเยอะๆเหรอ
ใช่ ทองเต็มกล่อง
อืมสนรักมันมากกว่าแม่ไหม
รักว่ะ
ว้าย ฉันตัดเธอออกจากกองมรดกแล้ว